สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 CHANNEL นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการย้อมสีวิดีโอ หรือที่เขาเรียกกันว่าการเกรดสีวีดีโอนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมก็ถ่ายด้วยภาพ วิดีโอที่เป็นปกตินั่นแหละครับ ผมจะมาสาธิตด้วยโปรแกรม KineMaster นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อใน มือถือนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ผม จ่ายเป็นรายปีนะครับ เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ปีแรกก็ 1,200 บาท ปีที่ 2 เขาคิด 900 ปีที่ 3 ดีมากครับ เขาคิดแค่ 690 บาทครับ เป็นโปรแกรมที่ผมใช้ประจำนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม KineMaster นะครับ ก็กดตรงเครื่องหมายบวกตรงกลางนะครับ กดเข้าไป ผมจะใช้ 16:9 นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเปล่าๆแบบนี้ อันแรกเลยผมจะเลือกวิดีโอเข้ามานะครับ ก็ไปที่ตรงนี้ เป็นวิดีโอที่ผมไปถ่ายมานะครับ ตัวนี้นะครับ มาแล้วนะครับ พระเอกของเรา ตรงไหนเอ่ย ผมจะตัดข้างหน้าออกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัดข้างหน้าออกตรงนี้ แล้วก็ตัดปลายออกนะครับ ตัดปลายออกนี่ ดูพิธีกรหล่อๆคนนี้พูดนะครับ ตัดหางออกนะครับ ขยายนิดนึงนะครับ ลองฟังดูนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยววัดต้นเกวียน
พระเอกหล่อๆเนี่ยแหละครับ ก็ผมจะลดเสียงในวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ วิธีการลดก็คือจิ้มตรงนี้เลยครับ จิ้มแล้วก็ไปที่รูปลำโพงนะครับ แล้วก็ลดตรงลำโพงเนี่ยครับลดมา เดี๋ยวเสียงจะได้ไม่ตีกันนะครับ เสียงผมกับเสียงในวิดีโอจะได้ไม่ตีกัน ลดประมาณนี้ลองฟังดูนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่าน
ดูเสียงก็ยังดังอยู่นะ เอาลดอีก
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยววัดต้นเกวียนนะครับ หรือวัดอินท
โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการเกรดสีของผมนะครับ ก็ผมจะไม่ใช้ฟังก์ชันของโปรแกรมนะครับ ที่จริงเกรดสีที่โปรแกรมก็ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ รูป 3ห่วงเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ พื้นฐานนะครับ ปรับสีเป็นโทนเย็น ความอิ่มตัวต่ำ ขาวดำ สดใส โทนอุ่น ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ลองว่าทำให้สมมติว่าเรา เอาเป็นโทน แบบโทนสดใสสมมตินะครับ เนี่ยปรับสีเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปรับ ตามโปรแกรมให้มานะครับ ถ้าท่านผู้ชมพอใจแล้วก็แบบนี้ก็ได้ แต่ผมจะไม่เอานะครับ ผมจะทำเองนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นอย่างอื่นให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็น layer หลัก นะครับ ผมจะเอาสีมาที่ layer ไปกดที่ปุ่ม layer นะครับ ผมไม่เอามาเมื่อกี้ผมเรียกวิดีโอมาที่ media นะครับทีนี้ผมจะไปที่ layer ก็จะเอาสี ตรงนี้มานะครับ เป็น pattern ของโปรแกรมนะครับ ผมจะเอาสีตุ่นๆนี้ละกัน สีออกเหลืองเหลืองแบบนี้นะครับ ได้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลากให้มันเต็มพื้นที่ ให้มันเต็มวิดีโอนะครับ ก็เป็น layer ที่ไปบังวิดีโอด้านโน้นนะครับ วิดีโอหลักนะครับ ลอง play ดูก็ได้นะครับ play มา
ความนิยม แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อนุรักษ์
นี่ นะครับ
ได้สะอาดสะอ้าน
วิดีโอของเราก็จะอยู่ด้านหลัง ผมก็เอามาบังซะ นะครับ ก็ลากมาให้มันเต็มครับ ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันจะบังหมดนะครับ play ดูเห็นไหมครับ เสียงวิดีโอก็อยู่ข้างหลัง
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ 108 Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยววัดต้น
เสียงวิดีโอก็อยู่ข้างหลังนะครับ มันบัง ก็ จิ้มตรงนี้ครับ ผมจะปรับ สีตัวนี้ให้มันไม่ทึบนะครับ ให้มันโปร่งแสงลดตรงนี้ขึ้นมาให้มันโปร่งแสงเพื่อที่เราจะ เห็นวิดีโอด้านหลัง ก็จะเป็นการย้อมสีวิดีโอนะครับ ก็กดที่รูปตรงนี้นะครับ ป๊าบเข้าไปที่ตรงนี้มีความทึบแสง ถ้ามันเป็นร้อยแบบนี้นะครับ มันทึบแสง ผมก็ปรับลดลงลดลง เห็นไหมครับวิดีโอเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ผมจะสมมติว่าเอาสัก 30% เอาสัก 40 แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันเห็นชัดๆนะครับ เอา 40% ได้แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย อย่างนี้ก็เห็นไหมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยววัดต้นเกวียนนะครับ หรือวัดอินทราวาสเป็น
มันก็จะเป็น สีแบบย้อนยุค ทำเป็นซ้อนสีแดง สีน้ำเงิน ทำเป็นกลางคืนก็ได้นะครับ ทำเป็นสีแดงเพื่อให้อากาศดูอากาศร้อนนะครับ อันนี้เป็นสีแบบย้อนยุคนะครับ ปรับบางกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าปรับบางมันจะดูสมจริงสมจังกับธรรมชาติมากกว่า แต่วันนี้ผมจะทำให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ทีนี้ผมจะตัด เพื่อให้เห็นว่าเป็นสีย้อนยุคบ้าง บางช่วงผมจะให้เป็นสีธรรมชาติ บางช่วงผมจะ เป็นสีอื่น เป็นการเกรดสีเป็นสีอื่น ก็จะตัดนะครับ ใช้ลูกกรรไกรเลยครับ แยกที่หัวอ่านนะครับ แล้วผมก็ตัดตรงนี้ รูปกรรไกรครับ ตัดทางซ้ายออกนะครับ เป็นรูปกรรไกรนะครับเหมือนเดิมครับตัดเป็นช่วงๆนะครับ ตัดทางซ้ายออกนะครับ ตัดซ้ายออกตัดเป็นช่วงๆนี้เดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมเล่นดูนะครับ แล้วก็ตัดเหมือนเดิมครับตัดทาง ซ้ายออก อ้าวลองเพลย์ดูนะครับท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างละ
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 CHANNEL นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยววัดต้นเกวียนนะครับ หรือวัดอินทราวาส เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ตรงแยกต้นเกวียนนะครับ เป็นแยกที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็มีเทศบาล
เห็นแล้วใช่ไหมครับ ช่วงที่เป็นสีมันก็จะเหมือนภาพย้อนยุคแต่อย่างนี้ก็คือสีเดิมสีเดิมของมันนะครับ สีเดิมของมัน อันนี้ก็คือรูปแบบแบบนี้ท่านผู้ชมสามารถย้อมคลิป เป็นสีอื่นๆได้นะครับ ทีนี้ผมจะทำตรงนี้ให้เป็นสีแดงสมมติว่าผม จะเอาตัวนี้เป็นสีแดงนะครับก็กดตรงนี้แหละครับ แล้วก็คลิกไปที่สีตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม เลื่อนตรงนี้ให้เป็นสีแดงเลยนะครับแดงประมาณไหนแดงประมาณนี้ใช่ไหม กดโอเคเข้าไปเห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนละ
มากนะครับ ก็ดังที่ท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี่แหละครับ
นะครับ
ก็มีความเป็นมา
เป็นสีแดงเลยนะครับ
ก็ผมก็ได้อธิบายในคลิปแล้วนะครับ ก็เชิญชวนท่านผู้ชมได้มา
สมมติว่าตรงนี้ อันนี้เป็นสีเดิมนะครับ พอมาตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองทีนี้ผมจะทำให้เป็นกลางคืน ผมจะเอาสีน้ำเงินก็จิ้มไปที่สีน้ำเงินนะครับเลื่อนเลย นะครับ เห็นไหมครับ กลายเป็น3สีเข้าไปแล้ว จากคลิปเดิมเนี่ยนะครับ ทีนี้ผมอยากได้กลางคืนให้มากกว่านี้ ก็จิ้มไปตรงนี้นะครับจิ้มไปที่สีน้ำเงินเนี่ยครับแล้วก็จิ้มไปที่รูปวงกลมเนี่ยครับเหมือนเดิมแล้วผมก็เพิ่มมันนี้เข้าไปครับ มันแยกอิสระจากสีอื่นเลยนะครับเพราะผมตัดมาแล้ว ความเข้มตัวนี้ก็คือเกือบทึบถ้าเลื่อนอย่างนี้คือทึบปิดหมดเลยนะครับสีน้ำเงิน แล้วก็ให้เห็นกลางคืนมืดมากเลยกลางคืนมืดมาก ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยได้หลายอารมณ์เลยนะครับวิดีโอของท่านก็จะได้หลายอารมณ์ ทีนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเกรดสีอีกอันหนึ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นนะครับมันเหมือนม่านบางๆเอาเดี๋ยวผมอธิบายไม่ถูกทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็กดเลือกตรงนี้ครับ แล้วไปที่เอาเส้น เส้นวิดีโอนะครับเส้นไทม์ไลน์วิดีโอนะครับมาข้างหน้าเลยนะครับ กด เลือกเข้าไปนะครับเอามาข้างหน้าก่อนเอาใหม่ นะครับแล้วก็กดลูกกุญแจครับ เห็นไหมครับได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนวิดีโอเลื่อนไทม์ไลน์เข้าไป กดเลือกเหมือนเดิมนะครับเลื่อนให้มันอยู่ท้ายสุดแล้วกดลูกกุญแจครับ หลังจากนั้นใช้มือของท่านผู้ชมนะครับเลื่อนตัวนี้ออกมานะครับ เลื่อนให้มันหมดไปเลยนะครับ เลื่อนหมดเลยนะครับเลื่อนตรงนี้จนหมดแล้วครับ ทีนี้ดูผลของมันครับ นี่เห็นไหม มีการเกรดสีที่เป็นเส้นบางๆไล่ไปนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ตรงแยกต้นเกวียนนะครับเป็นแยกที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็มีเทศบาลอยู่หลังเทศบาลเลยนะครับเดินทางมาสะดวกสบายนะครับวัดนี้เป็นวัดที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา
เอาละครับทีนี้ผมจะเพลย์ท่านผู้ชมดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับผลของการทำของเราครับ ท่านผู้ชมสามารถไปปรับใช้วิดีโอของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ใช้ การตัดต่อด้วยโปรแกรมนี้นะครับผมว่าสะดวกสบายมากครับไปนั่งตัดต่อที่ไหนก็ได้นะครับสะดวกจริงๆใช้ให้มันคล่องนะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคอื่นๆผมก็จะทยอยนำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมนำเสนอท่านผู้ชมต่อไปนะครับอ้าวดูผลของมันครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 CHANNEL นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยววัดต้นเกวียนนะครับหรือวัดอินทราวาสเป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่ตำบลหนองควาย อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ตรงแยกต้นเกวียนนะครับเป็นแยกที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็มีเทศบาลอยู่หลังเทศบาลเลยนะครับเดินทางมาสะดวกสบายนะครับวัดนี้เป็นวัดที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อนุรักษ์ ได้สะอาดสะอ้านสวยงามมากนะครับก็ดังที่ท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้แหละครับ ก็มีความเป็นมา ก็ผมก็ได้อธิบายในคลิปแล้วนะครับก็เชิญชวนท่านผู้ชมได้มาเที่ยวชม งานดีๆสถานที่ดีๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้ามาแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นพืชสวนโลกเป็นไนท์ซาฟารีนะครับอยู่ไม่ห่างกันเลยนะครับอยู่ที่ ตลาดแม่เหียะก็อยู่ด้านนี้ไปทางมช.ก็ไปด้านนี้นะครับอยู่เลียบคันคลองครับไปมาได้สะดวก
ครับก็ ประมาณนี้นะครับเป็นลูกพลิกแพลงที่ผมไม่เอาเทคนิคอื่นนะครับค่อยๆทยอยลงทีละเทคนิคเพราะว่าวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ ช่องของผมก็จะนำเสนอเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน เรื่องของความบันเทิงเรื่องความรู้ไปเที่ยวก็เป็นความบันเทิงเป็นความรู้อย่างตรงนี้ก็เป็นเรื่องความรู้ใครที่ตัดต่อน้องๆที่ทำยูทูบเบอร์ใครที่เป็นยูทูบเบอร์เช่นผมนะครับก็จะยุ่งกับการตัดต่ออย่างเงี้ยแหละครับก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามก็ 5,100 เกือบ40 แล้วครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามท่านผู้ชมก็ให้เกียรติ ติดตามและให้เกียรติชมนะครับก็จะ นำเสนอคลิปที่เป็นความรู้คลิปที่เป็นความบันเทิงสนุกสนานก็สลับกันไปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับสวัสดีครับ หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม